ไฟท่วม เข้าครัวอีกแล้ว
สวัสดีจากอเมริกานะคะ วันนี้พ่อฝรั่งเราก็เข้าครัวอีกแล้วนะคะ พ่อฝรั่งเรานะคะของเกดนะ ก็กินเนื้อทุกวันนะคะ แล้วก็ทุกมื้อนะ เนื้อกับไข่แล้วก็บางครั้งก็จะเป็นอะโวคาโดด้วยนะ ก็บางทีก็จะเป็นไข่ดาวนะคะ ส่วนใหญ่จะ 4-5 ใบนะต่อมื้อนะคะ แล้วก็กินกับเนื้อนะ บางวันก็จะเป็นเนื้อสเต็กนะคะ วันนี้ก็จะเป็นเนื้ออะไรไม่รู้เกดก็ไม่แน่ใจนะคะ ลืมชื่อนะคะ ก็ได้มาจาก Costco นะคะนี่นะคะ เข้าไปทอดนะคะ เหมือนกับย่างอะในเตานะคะแล้วในเตาแก๊สเสร็จนะคะ แล้วก็เอามาอบด้วยนะนี่นะคะ หน้าตาน่ากินไหมคะ เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็โรยเกลือนะคะอื้อฮืออร่อยเลยค่ะวันนี้ ยังไงฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ชีวิตคนไทยในอเมริกาแม่ลูกสอง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ
Can I touch it?
Yeah, it's hot.
โอเคค่ะ